Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante.
Ahaṃ khamāmi tumhehi tumhe khamitabbaṃ.
Ukāsa khamāma bhante.
Ahaṃ khamāmi tumhehi tumhe khamitabbaṃ.
Ukāsa khamāma bhante.
Ahaṃ khamāmi tumhehi tumhe khamitabbaṃ.
Ukāsa khamāma bhante.
สาธุ พร้อมกันดังๆ
สาธุ เครื่องใส่เครื่องสอยแล้ว
มันทานได้แล้ว เขาหนีทานไปเด็กเก่านี่แหละเนาะ ทั้งทานคิดก่อนไปเถอะ
ครับ
ให้ใจเย็นๆ ศึกษา
ครับ
ไม่ต้องเป็นทุกข์
ครับ
กับการศึกษา จะเป็น
ครับ
พยายามทำความเข้าใจให้มันอิ่มใจเรื่อยไป อิ่มใจเรื่อยไป อิ่มใจเรื่อยไป
ครับ
เรื่องเรียนมา เรื่องของอาจารย์มันอิ่มใจไปเรื่อย
ครับ
อันนี้มันสมบูรณ์ สมบูรณ์
ครับ
เข้าใจ
เข้าใจครับ เข้าใจ
เอาเรื่องนี้นะ
เข้าใจ
โอ้ ตั้งใจมากกับพ่อดีเด้อ
ก็ผมว่าตุ๊กตาสี นี่มันเป็นเทียนหอมครับ
ไม่
เทียนหอมครับ เขานิยมเฮ็ดให้ว่า หลวงตาสิมาก่อน
ได้ค่อยสอนเนี่ยเนาะ
ครับ
มันสีสาย
ครับ
มันสาย มันไม่ได้อารมณ์มาก
คิดว่าจะส่งพัสดุเมื่ออยู่ครับ
นะ
ครับผม
เพราะว่ามาแต่ก่อน มาแล้วกลับไป
ครับ
แล้วข้างหลังมันแต่ครับ ไตมันมีอาการ
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนไปหาหมอ ว่ามันไต มันเป็นเกี่ยวกับไตเลย
อ๋อ ครับ
มันอยู่ทางไต
อ๋อ ครับ
มันนั่งแล้วเถื่อมันก็จังจะสิ เถื่อมันก็ไปจังสิ
ครับ
มันใส่เนี่ย มันนั่งไม่เป็นลมเลย